จ๊ะเอ๋
เออ
นั่งทำอะไรอยู่คะคนเดียวเนี่ย
นั่งดูหนัง
อ๋ออันนี้เธอเปลี่ยนบรรยากาศเหรอคะ
อะไรของแกก็ไม่รู้แก
ทำไมคะ
ไปไปกันมากันมา
อ๋อ เราวันนี้เราซื้อของโปรดมาให้เธอของที่เธอชอบไหมคะ
อืม
เนี่ย
ทำไมจำได้ล่ะ
เอา เราซื้ออะไรมาให้บอก FC ไปก่อนแล้ว
แป๊บนะ
เอาโอเคแป๊บหนึ่งนะ
ไปไหนมา
เนี่ยเราไปซื้อของมาฝากเธอนี่ไง
ตายไม่ยอมกลับมึงจะมาพูดอีกเหรอ
<laughs> เราขอโทษอะไรเราซื้ออะไรมาให้คะดูดิ
นั่งอยู่คนเดียวแล้วแหละไม่มีใครมาเลย
โอ้โหแล้วเธอเป็นพิงอะไรมาทำไมมันด่างอย่างเงี้ย โอ้เธอถ้าด่างๆนี่เธอมีราคาเลยนะแพน
อืม
เนี่ยด่าง <laughs> อะไรนะ
ปากแกเหรอ มานั่งเถอะเร็ว มานั่งเถอะ
ไปนั่งให้เรานั่งเป็นเพื่อนเหรอคะโอ
อืม้
ยอันนี้แขนด่างมีราคาด้วยนะเนี่ยแขนด่างเนี่ย โอ้โห
ตายแล้ว มึงเลยก็
โอ้ยอะไรงอนนิดงอนหน่อยจะให้กอดอย่างเดียวเลยนะ
มา 500
แล้ว โอ้ยไม่เอาหรอกคอก็เป็นสิวอีกแล้ว
เฮ้ยขายนะ
อะไรครับนี่คอเป็นสิวเหรอ
แกกัดข้านี่
หน่วยมั่วแล้วโอ้ยอันนี้แขนด่างนะครับอันนี้แขนด่างของมีราคา
เนี่ยอยู่ดี
เอ้ยแผนที่เขาส่งให้อยู่นี่เหรอเล็บก็ตัดบ้างนะเราอะ
เออ อ่ะคนละครึ่งเลย
เอาเลยเราซื้อมาให้เธออ่ะให้เราอ่ะหยิบอะไรก็ได้ให้เราชิ้นหนึ่ง
ข้าหลักเที่ยวอ่ะ
ฮะ
ไม่อยากอยู่
เธอจะไปเที่ยวไหน
ไปวัดมา
ฮะ อะไรนะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เราค่อยไปน้องว่างเราถึงไปนะอ่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ โอ้โห <laughs> รู้จะกัดมือเราด้วย
เอา
ไปเราจะไปดูบอลแล้วเธอก็นั่งดูทีวี
ไหนอ่ะ
เนี่ยข้างหลังเนี่ย เธอก็นั่งดูทีวีโทรศัพท์อยู่ที่นี่แหละเนาะ เดี๋ยวเราแวะมาหา อะไรอ่ะให้เรากอดเดี๋ยวไม่กอดเก็บโควต้าไว้กอดวันอื่นบ้างโอ้โห มันจะไม่กอดวันอื่นบ้างเหรอ
ว่าไหนอ่ะ
วันพรุ่งนี้ไงค่อยกอดเนาะ โอเคเราสัญญาเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกอด
อ๋อ ทำไมจำข้าได้อ่ะ
จำได้ดิมีคนเดียว
รักกัน
โอ้โหค่ารักเหมือนกัน ไม่เอาเราไม่เล่นด้วยแล้วเธอไปมีชู้เธอมีคนอื่น
อืมเยอะโยโย
ไม่เอาหรอกเราไม่อยากคุยกับเธอแล้วเอาอะไรเล่า
เดี๋ยว กูไม่เคยรักใครมาพูดแกคนเดียวนะ
มั่วเธอก็ไปให้เขาถ่ายนู่นนี่นั่นเธอนอกใจเรา
บอกกูด่าไม่ให้ค่าแล้ว
จริงหรือเปล่าสัญญาก่อน
เจ๊
โอเค
ถ้ารักแกคนเดียวอ่ะ
โอเคค่ะ
ถ้าแกไม่มาหาข้าวตายแล้ว
โอ้ โห พอแล้วเดี๋ยวเราซื้อมีดโกนหนวดให้นะแบบเป็นเครื่องอัตโนมัติอะ
อ่ะโกน
<laughs> เดี๋ยวเราซื้อไว้ให้เราไว้ให้เธอทีละ
อ่ะปัดคนละ
<laughs> โอเคเราไปก่อนนะ
แกบอกว่ากูมีชู้เหรอ
จะใช่ไหมล่ะเธอมีชู้อ่ะ
ก็ตายมาแก
โอ้โหเธอจะตายยืนยันความบริสุทธิ์เธอเหรอ
มาก
โอเคเดี๋ยว
เอาเข้าในมือเลย
ไม่เข้าเดี๋ยวเราไปก่อนนะเดี๋ยววันนี้ หน่วยเราเตะบอล
นี่เหรอ มาแกอยู่บ้านลุงบัว
มันเราจะไปนู่นแล้ว
ไปนู้น
อุ๊ยแม่มาแล้วแม่นอมมาแล้วป้านอมอ่ะ
ไปอะ
หน้าแม่เธอไม่ใช่เหรอ
ไปไหนเลย
โอเคเราไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
ไปไหนนะ
ก็ไปดูบอลไง
อุ้มหน่อย
โอ้ยตัวเล็กตายนะให้อุ้มน่ะ ขอบคุณยังเราซื้อของมาให้นะ
พี่คุณนะ
ฮะ
พาก็ยอม
ขอบคุณยังไม่ทุกครั้งที่มีคนเอาของมาให้เธอต้องขอบคุณทุกครั้งนะเข้าใจไหม
แป้งจะเอามาให้
นั่นก็ขอบคุณพี่แป้งยัง
ไว้
นั่นแม่มาแล้วนะ
500 บาทแต่แกจะพาแกเที่ยว
อ๋อ
ที่เค
โอเค โอเคค่ะ
แกก็เลยชวนบอกว่า
อ่า
เอาแกซื้อให้ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่แป้งมาเดี๋ยวค่อยโทรหาเราเนาะ
เขามาบอกแล้วพาไปเอาไส้กรอกกันแหละ
โอเค อ่าฮะ
ไปวันไหนบอกนะจะให้500 บาท
โอเคค่ะ
ค่ะโอเค
<laughs> นั่นแหละเราค่อยไป โอเคเราไปก่อนนะ
แกซื้ออะไรให้ข้าเหรอ
อะไรของโปรดเธอไง
ถ้าเป็นเผ็ดนะไม่กล้าแดกนะ
ไม่เธอก็อย่าไปใส่มันวาซาบิเยอะดิมันก็เผ็ดดิ
ข้าให้ข้าไม่เอา
เออโอเคไม่ให้ก็ไม่ใส่เอาไว้ตรงนี้ ใส่แค่ซอสก็พอ
เก็บไว้ที่
ไม่อยากเก็บไว้เธอต้องกิน เพราะว่าซื้อเธอมาให้กินเธอเก็บไว้แล้วมันจะเสีย
ข้ากระสดข้ากระซอนเมื่อกี้นั่นแหละมันอยู่ร้านนู่น
อ๋อโอเคค่ะ
ข้างโต๊ะข้างไก่ทอดอะไรเป็นไฟอะไรแกไม่รู้แกปวดหัว
โอเค ไปก่อนนะ
อยู่ซอย 3เนาะ
เออจ้ะ
ขอนอนด้วย
ไม่ได้
น่ารักได้200
เฮ้ยนอไปแล้วไปเราไปแล้วบ๊ายบายค่ะ